สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP อย่าลืมนะครับเรามาเจอกันที่นี่ได้ทุกค่ำคืน1ทุ่มถึง4ทุ่มโดยประมาณนะฮะตอนนี้ผมเข้าใจว่าหลายๆคนน่าจะกำลังเดินทางอยู่ใช่ไหมครับกลับภูมิลำเนากลับบ้านเกิดโดยเฉพาะเพื่อนพ้องน้องพี่ที่อยู่ทางภาคอีสานจริงๆก็น่าจะออกตัวกันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วมั้งฮะแต่วันนี้ก็ตามข่าวมารถเริ่มที่จะแน่นขึ้นแล้วนะครับและผมคิดว่าก็คงจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับจากนี้ไปเนี่ยดังนั้นเป็นห่วงเป็นใยทุกคนนะฮะโดยเฉพาะคนที่ขับรถกลับบ้านเองนะครับมันก็ย่อมไม่สะดวกเหมือนกับการเดินทางในช่วงเวลาปกติปีใหม่แบบนี้เรียกว่าอาจจะใช้เวลายาวนานขึ้นรถเยอะในถนนเนี่ยทุกเส้นทุกสายที่เห็นข่าวมาเนี่ยครับดังนั้นใช้สติกันให้เยอะๆนะครับอย่าใจร้อนใครที่เหนื่อยใครที่ง่วงใครที่เพลียเนี่ยเช็คร่างกายตัวเองให้ดีอย่าฝืนนะครับอย่าฝืนโดยเด็ดขาดเลยก็ค่อยๆไปนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านคนที่รักเนี่ยรอเราอยู่ก็ให้ไปถึงตรงนั้นด้วยความปลอดภัยทุกคนเนาะสำหรับเรื่องราวที่จะนำมาฝากกันวันนี้เราจะมาขอคุยถึงค่ายแดงจากอิตาลีอย่างดูคาตินะครับกับหัวข้อที่จั่วมาก็คือ4นักแข่งที่ดูคาติเนี่ย หมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะดึงพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยไปร่วมทีมในช่วงปีที่แล้ว เป็น4นักแข่งที่มาจากหลายค่ายหลายทีมและพวกเขาทั้ง4ก็เป็นนักแข่งแถวหน้าของวงการในตอนนี้ด้วยนะฮะ นั่นก็คือเป็นความพยายามของดูคาติที่จะต้องเรียกว่าอยากจะปฏิรูปทีมใหม่ จริงๆมีความพยายามมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วนั่นแหละแต่มันเพิ่งที่จะมาดิวสำเร็จในปีนี้ทุกคนสังเกตดูนะครับว่าในปีนี้เนี่ย คือมันจะส่งผลถึงปีหน้าไงดูคาติเนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะโดยเฉพาะใน line up ของนักแข่งที่ใช้นักแข่งน้องใหม่เนี่ยถึง3คนนะครับในการที่จะทำทีมในปีหน้าก็ต้องเรียกว่าไม่เปลี่ยนแค่ทีม boss ทีมผู้บริหารแต่ในส่วนของ line up นี่เรียกว่าสลับกันไปมานี่วุ่นวายกระจายกันทั้งทีมหลักทีมรองทีมอิสระกันเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นน่าสนใจนะครับว่าลงทุนขนาดนี้เนี่ยจะสำเร็จได้ขนาดไหนในปีหน้าแต่ใน 2019 ปีที่แล้วเนี่ย4นักแข่งที่ผมว่ามาเดี๋ยวผมจะไล่เลียงไปทีละคนนะครับสำหรับคนแรกก็คือนะฮะมาร์ค มาเกซนะครับอดีตแชมป์โลก 6 สมัยชาวสเปนของเรปโซฮอนด้า ก็ต้องเรียกว่า เป็นนักแข่งที่ดูคาติเนี่ยใฝ่ฝันมานานแล้วอยากจะดึงเนี่ยมาเกซไปร่วมทีมให้ได้ แล้วในปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่ามีข่าวล่ำข่าวลือออกมาเยอะนะครับก่อนที่มาเกซจะเซ็นสัญญากับต้นสังกัดเดิมอย่างเรปโซฮอนด้า ดูคาติเองก็มีการแอบคุยอยู่เหมือนกันนะครับในตอนนั้นเพราะว่าทางเรปโซฮอนด้านี่ก็ยังเฉยๆนะฮะเรื่องของสัญญาของมาเกตนะ เริ่มเฉยๆยังไม่ได้อะไรมากมายทีนี้มันก็มีข่าวโคมลอยโผล่มาว่าดูคาติเนี่ยอยากจะ ดึงมาเกตไปด้วยค่าตัวในตอนนั้นเป็นข่าวลือนะประมาณ700ล้าน นะครับโอ้โหขนาดนั้นเลยทีเดียวนะ ทีนี้พอมีข่าวมาเรื่องของดูคาติกับมาร์คเนี่ยเชื่อมโยงกันมาปุ๊บนะครับ กลายเป็นว่าเรปโซฮอนด้าเนี่ย ก็ปล่อยข่าวซึ่งในตอนนั้นมันยังเป็นแค่ข่าวก็คือจะผลักดันอเล็กมาเกตขึ้นมาจากโมโต2นะฮะ ผลักดันขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับหนึ่งในเหตุผลนั้นก็คือเพื่อที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญญาใจ เพื่อที่จะผูกมัดให้มาร์คเนี่ย รีบเซ็นสัญญาต่อกับทีมเดิมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรปโซฮอนด้าไม่มีหมายเลข93คนนี้เนี่ย จบแน่นอนคือทุกคนก็คิดแบบนั้นใช่ไหมครับ แล้วมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับก็คือ แป๊บเดียวเนี่ยอเล็กมาเกสก็บรรลุข้อตกลงนะครับขึ้นมาในเรปโซฮอนด้า มาจับคู่กับพี่ชาย แล้วก็ อีกไม่นานจากนั้นไปเนี่ยมาร์คมาเกสก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยนะครับเป็นสัญญายาวๆเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าเป็นสัญญา4ปีในตอนนั้นใช่ไหม ก็เลยทำให้2พี่น้องก็ได้มาจับคู่กันเป็นเรียกว่าเป็นดีลบรรลือโลกเลยทีเดียวนะฮะ ที่ผ่านมาเราอาจจะไม่เคยเห็นนะครับว่า2พี่น้องเนี่ยจะมาอยู่ในทีมเดียวกันอาจจะเคยมีนะครับที่ นักแข่งที่เป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ย ขึ้นมาในแข่งในรุ่นพิกัดเดียวกันแต่การจะอยู่ในทีมเดียวกันแบบนี้นี่มันยากดังนั้นก็ถือว่าเป็นการโปรโมทเป็นเรียกว่าทำให้มันเกิดเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะฮะคนที่ได้ประโยชน์เต็มๆก็คือดอน่านั่นเองนะครับดีลที่เกิดขึ้นเนาะ นั่นก็คือจบไปนะฮะหลังจากที่ แห้วไป1คนแล้วดูคาติพยายามต่อไหมพยายามฮะทุกคนพยายามต่อคนต่อมาที่อยากจะได้ก็คือ นักขับดาวรุ่งพุ่งแรงของ Yamaha แต่เป็น SRT Yamaha นั่นก็คือฟาบิโอ ควาตาราโรนะครับ เจ้าแฟบเนี่ยฟอร์มการขับอัน แบบว่าดุดันนะฮะในปีที่แล้วเนี่ยทุกคนได้ประจักษ์อยู่แล้วนะครับว่าฤดูกาลแรกของ นักบิดหมายเลข 20 ชาวฝรั่งเศสคนนี้เนี่ยเรียกว่าโอ้โหนะ ใส่เดี่ยวกับมาเกสเนี่ยโดนตาต้องใจดูคาตินะครับอย่างแรงเลยทีเดียว ก็อยากจะคว้ามาได้ ซึ่งในตอนนั้น แฟบเองเนี่ย ก็มีข่าวลือนะครับว่าจะถูกผลักดันขึ้นไปในทีมใหญ่ นะฮะ ผลักดันเข้าไปแต่ก็ยังไม่ได้คิดว่าคนคนนั้นคือรอสซี่นะฮะ คือมันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งรอสซี่ทั้งมาร์คหรือวินยาเลส ไม่รู้ว่าจะไปออกที่ใคร ในตอนนั้น แต่พอมีข่าวลือว่าดูคาติสนใจแฟบคิดว่าสไตล์การขับแบบนี้เนี่ย น่าจะไปได้ดีนะฮะน่าจะไปได้ดีกับเครื่องยนต์อันทรงพลังของพวกเขานั่นคือตัว GP19 ในตอนนั้น แต่ไปไปมาๆปุ๊บเนี่ย ทาง Yamaha Factory นะครับ Yamaha โรงงานเนี่ยก็เรียกว่าทำดีลบรรลือโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำเร็จโดยการ ผลักดันแฟบขึ้นมาแทนรอสซี่ ผลักดันแฟบขึ้นมาแทนทีมใหญ่ ขึ้นมาทีมใหญ่แทนจอมเก่า ในตอนนั้นเราก็ยังไม่ทราบนะว่าอนาคตของรอสซี่จะเป็นอย่างไร ก็ทำให้ SRT ลอสตันลาซารีเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้มากแม้ว่าจะเสียดายนักแข่งคนนี้ เพราะคิดว่าน่าจะปั้นจนถึงแชมป์โลกได้เลยทีเดียวในณตอนนั้นนะครับ แต่ก็ต่อรองอะไรมากไม่ได้นะฮะก็ต้องยอมไปนะฮะยอมให้แฟบขึ้นทีมใหญ่ไป แล้วในเวลาต่อมาเราก็ได้ทราบนะฮะว่าขึ้นไปแทนรอสซี่นั่นเอง แห้วไปเลยนะฮะเรียกว่าโดนสกัดดาวรุ่งนะโดนเรปโซฮอนด้าสกัดมาร์คโดนยามาฮ่าทีมใหญ่ทีมโรงงานเนี่ยสกัดดาวรุ่งเอาไว้ ทีนี้ความพยายามของดูคาติต่อไปคือใคร จวานเมีย หมายเลข36ซึ่งใครจะไปคิดว่า จวานเมียในปี 2019 นี่ฟอร์มไม่น่าจะถึงแชมป์โลกแต่พอมาในปีนี้ 2020 เขาพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าเขาก็แข็งแกร่งพอที่จะล้มนักขับชั้นนำเนี่ยในตอนนี้ได้หลายคนแต่ในตอนนั้นดูคาติเล็งเห็นนะฮะว่าจวานเมียนี่แหละ น่าจะเหมาะอีกคนหนึ่งด้วยสไตล์การขับที่ดุดัน จริงๆก็ใช่นะฮะจวานเมียดุดันมากในปี 2019 แต่ยังไม่นิ่งยังไม่คมเหมือนในปีนี้ไง แต่ดูคาติเล็งเห็นว่าเด็กคนนี้นะฮะเด็กหนุ่มดาวรุ่งชาวสเปนคนนี้เนี่ย น่า จะไปได้ดีกับเครื่องยนต์ของพวกเขาด้วยเช่นกันนะครับหลังจากที่พลาดจากแฟบไปแล้ว ทีนี้ มีข่าวมาไม่นานปุ๊บซูซูกิก็เอาบ้างแล้วฮะไม่ปล่อยจวานเมียละนะลุงเดก็มองว่าเด็กคนนี้ปล่อยไม่ได้หรอกนะ อายุยังน้อยอยู่ยังมีเวลาปั้นอะไรอยู่เยอะเยอะเนี่ย ยังไงก็ต้องเอาจวานเมียเอาไว้นะฮะก็เรียบร้อยนะครับเซ็นไว้ทั้งอาเร็กลินทั้งจวานเมีย ดูคาติแห้วไป3คนแล้ว <laughs> ทีนี้ พอแฟบเซ็นมาปุ๊บเนี่ยทางฝั่งยามาฮ่า มาริวินยาเลส ก็เซ็นเหมือนกันนะครับทีนี้พอเซ็นสัญญาได้ไม่นานเนี่ยออกมา เปิดใจนะครับ สุดหล่อท็อปกันเนี่ยออกมาเปิดใจว่าจริงๆเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีคนรู้จักนะครับมีคนรู้จักที่ดูคาติเนี่ยก็มีการทาบทามมีการอะไรบ้างนะครับว่า อยากจะให้ไปร่วมทีมดูคาติ แล้วในการให้สัมภาษณ์กับสื่อคราวนั้นน่ะท็อปกันบอกว่าจริงๆตัวเขาน่าจะเหมาะกับ character ของรถของดูคาติมากกว่ายามาฮ่าด้วยซ้ำในตอนนั้นนะฮะ คือเหมาะอย่างไรบ้างก็คือ เราได้ทราบได้เห็นนะครับว่ามาฟริกวินยาเลสเนี่ยค่อนข้างที่จะเซ็งพอสมควรกับพละกำลังเครื่องยนต์ของ M1 ตัวแข่งของ Yamaha เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะในปีที่แล้วเนี่ยถึงกับแบบว่าส่ายหัวกันหลายครั้งหลายคราวเลยเดียวที่โดนสูบเรียงสูบวีโดยเฉพาะดูคาติเนี่ยแซงไปอย่างง่ายดายทั้งที่ก่อนนั้นเขาเนี่ย เรียกว่าสร้างความได้เปรียบอยู่นะครับแต่ก็มาโดนไล่เก็บแบบง่ายๆแบบหลายสนามเนี่ย ออกมาเปิดใจนะครับว่าน่าจะเหมาะกับเครื่องยนต์ GP19 มากกว่าแต่ทำยังไงได้นะฮะมันเซ็นสัญญาไปแล้วไง <laughs> ในตอนนั้นผมก็ได้ทำ คลิปรายการนี้อยู่เหมือนกันนะฮะวิเคราะห์ถึง บทสัมภาษณ์ของ MBK 12 ของเขาอยู่ พอเซ็นสัญญาปุ๊บก็กลายเป็นว่า4คนแล้วนะฮะที่ดูคาติเนี่ยพลาด4คนเป็นนักแข่งชั้นนำระดับหัวแถวเลยเนี่ย ทีนี้ก็ไม่มีทางเลือกอะไรเยอะนะฮะทุกคนในตอนนั้นน่ะก็คือไม่รู้ว่าจะไปเอาใครจะไปมองใครแล้ว ในตอนนั้นทำไมถึงจะต้องมองถึง4คนนี้ มันเป็นไปแบบนี้ฮะทุกคน ก็คือเขาคงถ้าให้ผมวิเคราะห์เนี่ยนะฮะเขาคงอ่านเกมไปว่า โดวิโซโซเนี่ยน่า จะหวังอะไรได้แบบ 100% เนี่ยไม่น่าจะได้แล้ว ก็คือในระยะยาวๆเนี่ยดังนั้น4คนที่ว่ามาเนี่ยเป็นนักแข่งที่อายุน้อยๆอยู่ทั้งนั้นนะฮะ โดวิโซโซในวัย33ปีในตอนนั้นแล้วก็นักแข่ง4คนนี้ก็คืออายุไม่เกิน25ปีเลยนะฮะมีแค่มาร์คมาเกซคนเดียวที่27ปีเนี่ย ยังถือว่าถ้าได้4คนนี้มาใครก็ได้เนี่ยก็น่าจะเป็น อนาคตใหม่ของทีมอยู่ว่ากันไปประมาณนั้นเพราะว่า ก็ปั้นโดวิโซโซมาเนี่ย7ปีนะฮะ7ปีตั้งแต่2013ถึง2019เนี่ย คือถ้าจะสำเร็จเนี่ยมัน ก็เหมือนมันเลยจุด peak มาแล้วอะนะ peak สุดคือปี2017หลังจากนั้นมา18-19แม้จะเป็นรองแชมป์เป็นรองมาร์คมาเก็ตอยู่ก็ตามแต่มันรองค่อนข้างที่จะเยอะ นะฮะค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นก็เลย อยากจะได้สายเลือดใหม่เข้ามา ทำนองนั้นแต่พอพลาดเสร็จปุ๊บนั่นใน moment ตอนนั้นคือผมว่าเขายังไม่ได้นึกถึง ในส่วนของ เด็กใหม่ๆที่อาจจะมาจากโมโต2ไง แต่พอมันแห้วมันไม่สำเร็จแล้ว4คนปุ๊บเนี่ยมันก็เลยมีแผน2ขึ้นมานะครับจริงๆเนี่ยเขาอยากจะให้มันเกิดเป็นดูคาติยุคใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะแต่มันไม่สำเร็จไง แต่ยุคใหม่ที่เราได้วิเคราะห์กันก็คือมันเริ่มต้นในตอนนี้ใช่ไหมฮะหมายถึงว่ามันจะไปมีผลในปีหน้าไง ใช้นักแข่งหน้าใหม่3คนเนี่ยนะครับ เขาพยายามตั้งแต่ปีที่แล้วแต่มันดิวไม่สำเร็จ ก็เลยได้เปลี่ยนแปลงแค่โยฮันซาโก้ นะฮะ ได้โยฮันซาโก้ขึ้นมา เอาขึ้นมาในทีมอเวนเทียแล้วก็สนับสนุน แผน 2 ตามมาก็คือสนับสนุนเครื่องยนต์ให้กับทีมอิสระทีมอวินเทีย นะครับแล้วก็ดึงโยฮันซาโก้ไปเป็นนักขับ ก็ไปแทนคาเรลอับราฮัม สำเร็จไหมฮะสำเร็จนะครับถือว่าแผนของดูคาติ ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าซาโก้ก็พาทีมอเวนเทียที่อยู่ในเรียกว่า 2-3 คันท้ายๆมาตลอดเลยเนี่ย ขึ้นมาจนถึงสามารถที่จะ ขึ้น Q2 ได้ สามารถที่จะออกสตาร์ทแถวหน้าได้สามารถที่จะมีโพเดียมได้นั่นก็คือไม่ธรรมดาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มโหฬารเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็แผน 2 ก็คืออ่ะทีนี้ยอมละยอมที่จะเอานักขับใน Moto2 ขึ้นมา ก็กระจายกันขึ้นมา ก็คือทั้ง ฮอเฮมาตินที่มีข่าวก่อนใครเลยเนี่ย มาตินเนี่ยมีข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะแล้วก็ถูกดึงขึ้นมาจริงๆแต่ในตอนนั้นมันก็คือสัญญามันยังไม่หมดมันยังพูดอะไรมากไม่ได้แต่เราเข้าใจกันโดยดีนะว่านักบิดดาวรุ่งอดีตแชมป์โลกโมโตทรีนะครับซึ่งในปีที่แล้วก็ อยู่ในโมโตทูเนี่ยจะได้ขึ้นมานะครับจะได้ขึ้นมาในอนาคตอะไรประมาณนั้นมันซึ่งมันก็เป็นจริงนะครับในปีนี้ฮอเฮมาตินถึงแม้ว่าจะไม่ได้คว้าแชมป์โมโตทูเนี่ย เพราะว่าติดหลายสิ่งหลายอย่างนะครับตั้งติดโควิดทั้งอะไรด้วยเนี่ยแต่เขาก็อยู่ในนักแข่งหัวแถวของโมโตทูนะฮะแล้วดูคาติก็ดึงขึ้นมา ไว้ในทีมพราแม็ก คู่กับโยฮันซาโก้ที่โดนผลักดันขึ้นมาจากอเวนเทียนะครับแล้วก็อีก2คนที่ อาจจะ ยังเป็นเขาเรียกว่าณตอนนั้นยังคงห่างๆยังไม่คิดว่าหวยจะออกมาที่นี่นะฮะก็คือบาสเตียนินี่แล้วก็ลูก้ามารินี่เนี่ย ก็กลายว่าดูคาติก็ ดึงขึ้นมานะครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยทีมอเวนเทียนี่ก็หรือนักแข่งใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะเอา ติโตราบัตออกไปนะครับเอาซาโก้ขึ้นมาแล้วก็ เอามารินี่แล้วก็เอาบาสเตียนินี่เนี่ยขึ้นไปแทนแล้วก็ดันแจ็คมิลเลอร์แล้วก็ฟรานเชสโกบัญญายา ขึ้นมาในทีมใหญ่ ก็สวยงามจบปิ๊งนะครับคือ อาจจะมองว่าความเป็นชาตินิยมที่จะต้องมีนักแข่งจากอิตาลีอยู่ในนี้เนี่ยมันต้องมีนะฮะถ้าไม่มีไม่ใช่ดูคาติแล้ว แม้ว่าจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำทีมขนาดไหนก็ตามเนี่ยเขาจะต้องผลักดันนักแข่งชาติตัวเองเอาไว้ ซึ่งเป๊คโก้นะครับแม้ว่าฟอร์มจะแกว่งไปแกว่งมาอยู่เนี่ยเดี๋ยวดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ย แต่ก็ยังได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากทางดูคาติอยู่นะครับให้ผลักดันขึ้นมา แล้วในตอนนี้ก็เหมือนว่าความหวังเบอร์หนึ่งเราก็คงจะโฟกัสไปที่นักแข่งหนึ่งเดียวชาวออสซี่นะครับ นั่นก็คือแจ็คมิลเลอร์ ก็น่าสนใจนะฮะว่าแจ็คมิลเลอร์เนี่ยจะเรียกว่า ทำให้ดูคาติเนี่ย ก้าวขึ้นมาสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ไหมหลังจากที่ปี 2007 นักแข่งชาวออสเตรเลียเนี่ยบ้านเดียวกับแจ็คมิลเลอร์เนี่ยก็เคยทำให้ดูคาติเนี่ยประสบความสำเร็จถึงขั้นคว้าแชมป์โลกมาได้นั่นก็คือเคซี่สโตเนอร์ ตำนานนักแข่งหมายเลข 27 ใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นมาก็สโตเนอร์ก็ 2008 2009 ก็ไม่สามารถที่จะป้องกันแชมป์โลกได้นะฮะ 2008 2009 2010 เนี่ยก็มาเสียให้กับยามาฮ่า ก่อนที่เขาจะมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในเรปโซฮอนด้านั่นแหละ ดังนั้นก็ผ่านมา 10 กว่าปีนะครับ ความหวังเรียกว่าแจ็คก็คงจะต้องแบกไว้พอสมควรในปีหน้านะฮะกับการขึ้นทีมโรงงานทีมใหญ่แต่แจ็คก็เป็นนักแข่งที่อายุยังน้อยนะทุกคน อาจจะเห็นหน้าค่าตานักแข่งคนนี้นานแล้วคิดว่าเขาน่าจะอายุ 30 ขึ้นไปแล้วจริงๆไม่ใช่นะฮะแจ็คเนี่ยเพิ่งจะผ่านวัยเบญจเพสมามันนิดเดียวเอง ดังนั้นก็คงจะ เรียกว่าเป็นตัวที่จะทำให้ดูคาติเนี่ย ต่อสู้ได้อย่างมีสีสันมากยิ่งขึ้นพอสมควรในปีหน้านะครับแล้วก็ line up นักแข่งที่สลับกันที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละก็คงจะ พอสมควรอยู่ทีเดียวนะฮะดูคาติเป็นทีมที่ใช้เครื่องยนต์เยอะที่สุดใน MotoGP ตอนนี้นะ มีทีมหลักก็ทั้งแจ็คมิลเลอร์ทั้งบัญญาย่านะครับมีทีมรองก็คือทั้งซาโก้ทั้งฮอเฮมาตินแล้วก็มีทีมอิสระที่พวกเขาสนับสนุนเครื่องยนต์ตัว GP19 ไปทั้งลูก้ามารินีทั้งอิเนียบาสเตียนินี่อ่ะลงทุนขนาดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะตัวนี้ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากทุกคนนะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะฮะอยากจะสอบถามหรืออยากจะมีข้อเสนอแนะอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะเม้นมาคุยเม้นมาสอบถามกันได้ผมอาจจะไม่ได้ตอบบางคำถามแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนพ้องน้องพี่หลายคนที่ตามอยู่เนี่ยมีข้อมูลมีความรู้เรื่อง MotoGP กันอยู่น่าจะมาตอบไขข้อข้องใจให้กับทุกคนได้เนาะแล้วก็ในส่วนของช่อง F1 Thailand นะครับก็ขอบคุณนะฮะที่ไปให้กำลังใจกันในตอนนี้ก็มีประเด็นมากมายที่ผมลงคลิปกันไว้ก็อย่าลืมนะครับไปติดตามกันได้วันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ